สวัสดีครับ ช่อง พี่สอง JO วัน Official ครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ งานแรกครับเกษตรสมบูรณ์ นี่ครับ นี่ครับ ตลอกน้อยๆ นู่นเลยในวัดเลย ในวัดนู่นเลยนะ หลังเมมอ่ะ ห้องน้ำเยอะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เขาทำช่องไว้ให้แดนเซอร์วิ่งนะครับ เราก็จะถ่ายไม่ได้แล้วนะครับ เอามาได้คลิปเดียวนะครับ โอ้โห
พอไปอยู่หนาแม่พูดจะขึ้นมาไปเบิ้งก่อนแน่
นี่ครับ
เอ้ยมาแต่เฮิงเนี่ยมาแต่เมื่อคืนจี
ว่าแต่ว่าเมื่อก่อนพูด
ดีครับ ดีครับ
แล้วก็คนดิเพิ่งมา
ภาษาง่ายๆแม่แต่ถ้ายังตะกี้มูอย่างเดียว ไปเด็ก
เจ้าของนั่นจ้างคอนแอดมินจะมาเว้า
ไปเด็กเก้าศูนย์มือวันสิไปเด็กตายแยกแรกวะ
ตีละกา
เก่าหาโคตรแย่เอ้ย
งวด นะหก ยกถือหมดได้แต่ว่าเรา
แล้วกินแล้วเราบอกแล้วกินไปร่วม
บอส
บริสุทธิ์วันนี้
นี่ อ่อม
พุทธบอกมาก
ฟักไก่
ไปแล้ว โอ้โห
อันนี้เฮียหน่อยนะครับ
ตอนนั้นไม่มี
เฮียหน่อยก็มานะครับเนี่ย
เพื่อ
เพราะว่าข้างหลังแคบนะฮะ
แคบ เพราะว่าเขาเขาไม่ให้ตั้งเออมันติดเสาเสาไฟไง
ใช่ไหม จำกัดพื้นที่นิดนึง
ที่ห้องก็ได้ลงบ่ได้เบิดเลย
ในเบิร์ดแต่ว่ามันโยนมากมันติดเสาใหญ่ไหม
ไป อ๋อออกทางไลฟ์บ่ได้เลย
แม่แม่ ปกติถ้ามันไม่ติดเสาใหญ่มันจะไปข้างหน้าได้อีกแต่มันติดเสาใหญ่
ไม่เป็นไรฮะยังไงแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆมาได้แน่นอน
เกิดจากขาดปืนเพื่อเก่า
การแสดงคือเต็มแน่นอ่าการแสดงระบบเสียงคือแน่นอ่าแต่ว่าเวทีก็ได้
เต็มเต็มเต็มกัน
ได้เต็มคือกันอ่า
เพราะเราทำมาเพื่อ
แต่ว่า ตอนนี้ก็เต็มเหมือนกันเหม็นควนรถ
เต็มเต็มอายะเลยใช่ไหมฮะ
แม่ครัวอร่อยไหมเนี่ย
เยอะ
รัตมณี
คุณเต้ยว่าไงครับเรียบร้อยไหม
โอ้โหไม่เจอกัน
เยี่ยม
แกงไก่ใส่ฟักอยากชิมมากเลยอ่ะ
ตามชุดให้หน่อยสิ
มีช้อนเล็กๆไหม
เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้ง
ตักมาให้ชิมหน่อย เอ
นี่นี่อยากกินนะเนี่ย
อ ต้องชิมนะ
ครับพรุ่งนี้
จาก
จากนี้ไปโคราช
โคราช
อยากให้มันใกล้ไหม
ทำไม
คืนนี้วิ่งไปก่อนเลยร้อยกิโลไปกลับมาก่อนเลย มันจะได้ย่น
ไปกลับ
อ่าไปกลับมาก่อนเลย พรุ่งนี้จะได้วิ่งน้อยลง
ลงหน้าไปก่อนแล้วกันนะคะ จะพาเจ๊
อ่า
ว่าจะพาเจ๊
ใหญ่วงบ่ครับ
รัดไปตลาดก่อน
ฮะ
ใหญ่วงบ่ครับ
ผมไปทุกวงครับ ถามเจ้าของนะเดี๋ยว
ผู้ใดผู้ใด
ถามเจ้าของนะยายวงตี
นกเข้านกเข้าโทษตามแมว นกเข้าโทษตามแมวแล้วผู้ใด ไปแล้วกันเราช่วง
เอามาพี่น้องมา เราวันนี้เราจวดจ้าฟาดบึ้ม
ไปไปปลอดโปร่งนะคะกับปลอดโปร่งนะคะ
สามทุ่มโดยประมาณนะครับ ครับ
นี่นะครับ มาดูนะครับ สอง ชานมอสก็มาแล้ว นี่นะครับเต็มระบบ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ นะครับ พอดี เย็นแล้วนะครับจะมืดแล้วนะครับ ข้างหลังเริ่ม มีการแต่งตัวนะครับก็เลยถ่ายไม่ได้นะครับ สำหรับช่อง เจ โอ เราจะไม่ถ่ายด้านหลังนะครับ เราก็เลยมา ที่มันไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นชุดไม่เห็นอะไรนะครับ ก็เลยมาข้างหน้าแทนนะครับ นี่ครับมาดูครับข้างหน้าครับนี่นะครับ แต่ว่า นี่ครับด้านหน้าครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าครับเห็นไหมครับ ปีกนะครับปีกนะครับสองปีกออกมาเต็มแล้วนะครับสองปีกออกมาเต็มเลยนะครับตอนนี้เต็มระบบแล้วเหลือแค่ยก จอ แอล อี ดี หน้าขึ้นแค่นั้นเองครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ยกจอ แอล อี ดี หน้าขึ้นนะครับ นี่ครับจัดเต็มระบบนะครับคืนนี้นะครับ สถานที่กว้างขวางครับลานปูนอย่างดีครับ มาได้เลยนะครับฝนหยุดตกแล้วนะครับตอนนี้ ฟ้าเปิดฝนหยุดตกแล้วนะครับมาได้เลยนะครับฝนหยุดตกแล้ว มาได้เลยขณะนี้นะครับ นี่นะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับช่องพี่สองนะครับ เจ โอ วัน นะครับ นี่นะครับภาพจากด้านด้านหน้านะครับจากหลังลานมิกเข้าไปนะครับที่บริเวณหน้าที่หน้าเวทีนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มุมมองจากตรงลานมิกไปนะครับ ตอนนี้ก็ จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เวทีก็จะเสร็จแล้ว จอ แอล อี ดี เริ่มมีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังเช็คระบบอยู่นะครับ เดี๋ยวเช็ค คานคาน คานหน้าครับ คานหน้าครับ คานหน้าที่เห็นตัวล่างนี่ครับ ตัวนี้ครับ คานหน้าครับ เดี๋ยวเช็คว่าไฟติดหมดก็ยกขึ้นแล้วครับ ตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่ครับ ว่าติดหมดทุกตัวหรือเปล่า แล้วก็ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้จะเสร็จครบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาจารย์นักดนตรี น่าจะตั้ง ตั้งเครื่องดนตรีแล้วนะครับ นักดนตรีตั้งเครื่องดนตรีแล้วนะครับ ตั้งกลองแล้วนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง พี่สองนะครับ เจ โอ วัน Official นะครับ นะครับ มีคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วันนี้เปิดปฐมฤกษ์วันแรกนะครับ แสดงนะครับ วันแรก เกษตรสมบูรณ์นะครับ ชัยภูมินะครับ แล้วก็มีครับเดินสายไปกทมครับ พรุ่งนี้พบกันที่โคราชนะครับ แล้วก็ วัน ที่เจ็ดนะครับ ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ มีบัตรเหมาเหมานะครับ เก้าวันนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับ นี่ครับ ฝากกด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องพี่สอง เจ โอ วัน Official นะครับ พี่สองต้องพูดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องกลบเสียงของดนตรีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ นะครับ อ่าลืมนะครับ ฝากกดด้วยนะครับ พี่สอง เจ โอ วัน Official นะครับ วันนี้ครับที่เกษตรสมบูรณ์นะครับ วันแรกนะครับ วันแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ